เรื่องเล่าเขย่าขวัญ โดยพ่อใหญ่สาบ้านดอนแคน บักสายได้ปล่อยควายให้หากินหญ้าอยู่ตามโคก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงข้าวเขียวพอดี การเลี้ยงควายก็เลยต้องปล่อยเขาในโคก บ่ได้ปล่อยไปนำท่งนำท่าคือช่วงหน้าแล้ง มื้อนี้แดดดีอากาศร้อน บักสายก็เลยหลบเข้าไปในฮ่มบก นอนเหยียดยาวใต้ฮ่มไม้อย่างสบายใจ ทางหูก็ฟังเสียงกะโลงควายที่หาเลาะเล็มหญ้าอยู่ไกลๆนอนหลับตาอยู่คราวหนึ่ง ก็มีความรู้สึกว่ามีคนมานั่งลงข้างๆก็เลยเมินตาขึ้นเบิ่ง ตอนนั้นรู้สึกประหลาดใจพอสมควร ที่เห็นสาวพรซึ่งมาเลี้ยงควายเทิงโคกคือกันจากคนที่บ่เคยเว้าเคยเล่นหัวกับผู้ใด มานั่งอยู่ข้างๆโดยผิดปกติ บักสายก็เลยถามด้วยความแปลกใจว่ามีอีหยังล่ะพร สาวพรซึ่งนั่งอยู่ข้างๆก็ได้ยกมือขวาขึ้นลูบหน้าผากซึ่งมีห้อยแผลเป็นใหญ่ยาว เป็นท่าทางที่เพิ่นสิเฮ็ดอยู่เป็นประจำโดยบ่ฮู้โตหรืออาจสิเป็นความเคยชิน แนมตาบักสายแวบหนึ่งแล้วก็เว้าออกมาเรียบๆว่า เฮามักโต โตมาเป็นผู้บ่าวเฮาได้บ่ บักสายตกตะลึงในคำเว้าอยู่คราวหนึ่งก่อนสิแนมเบิ่งแก้มแดงๆของสาวพร คือจังคนอายนี่ล่ะ แต่มันกลับรู้สึกขนลุกอย่างบอกบ่ถูก บ่แม่นว่ารังเกียจหรืออิหยังดอกแต่ตกใจมากกว่า บ่คิดว่าสาวพรสิกล้ามาเว้ากับมันตรงๆจังซี่ ว่าจังไดล่ะเป็นผู้บ่าวเฮาได้อยู่บ่เสียงตอกย้ำมาอีกเทื่อหนึ่งจากสาวพร แล้วก็แนมหน้าอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อรอคำตอบ สาวพรเป็นคนขยันขันแข็งแล้วก็เอาจริงเอาจังกับสู่เรื่องแต่บ่คิดว่าสิมาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นำบักสายพยายามหาทางเอาตัวรอดแล้วก็ฟ้าวบอกไปว่าบ่ได้รังเกียจอีหยังดอกแต่ว่ามีคนมักอยู่ ทั้งๆที่โตของมันก็บ่เคยมีผู้สาวนำเขาจักเทื่อ สาวพรเฮ็ดหน้าหงอยไปหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังถามต่อว่าแม่นผู้ใดล่ะ สมองบักสายเริ่มแล่นทันที เพราะว่าบ่คิดว่าสิได้พ้อคำถามเร็วปานนั้น คิดไปคิดมาคิดพ้อหน้าผู้หนึ่งขึ้นมาก่อนหมู่ทันที สาวหญิงหั่นเด้ เฮาแอบมักมาแต่โดนแล้วซึ่งสาวหญิงก็เป็นอีกผู้หนึ่ง ที่เอาควายมาเลี้ยงเทิงโคกคือกัน แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดีที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าได้ เป็นสาวซาสาวลือ ขนาดผู้บ่าวบ้านอื่นก็ยังมักคือกัน สาวพรหน้าลาไปคราวหนึ่ง แล้วก็เอามือขึ้นลูบแผลเป็นที่อยู่หน้าผากเจ้าของไปมา ย้อนเฮาบ่งามแม่นบ่ โตเลยบ่มักเฮา บักสายส่ายหน้า แต่สาวพรก็ยังบ่ยอมหยุดเว้า แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดโตจั่งสิมักเฮา บักสายอึ้งอยู่คราวหนึ่ง ก่อนที่มันสิแนมไปเห็นหมู่ที่มาเลี้ยงควายนำกัน กำลังย่างเข้ามาสามสี่คน แล้วก็ย้านหมู่ที่เขาเข้ามาได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้น ย้านหมู่ล้อ ย้านอายหมู่ ก็เลยเว้าออกไปมั่วๆเพื่อตัดปัญหาว่า ก็เฮาบอกไปละเด้ว่าเฮามักสาวหญิง คันโตสิให้เฮามักโตนั่น โตก็เป็นสาวหญิงติ สาวพรเฮ็ดหน้าคือคนที่กำลังสิไห้ แต่แล้วจู่ๆดวงตาก็เปลี่ยนไปเป็นแข็งกร้าว แล้วก็เว้าขึ้นว่า แค่เป็นหญิงก็พอแม่นบ่ หลังจากนั้น จากคนที่บ่ค่อยเว้าค่อยจากับไผ ก็เริ่มเห็นสาวพรเข้าไปตีสนิทกับกลุ่มของสาวหญิงหลายขึ้น บักสายสังเกตเห็นสายตาของสาวพรที่จอบแนมเบิ่งสาวหญิง มันบ่แม่นแววตาของคนที่อิจฉาเท่านั้น รอยยิ้มน้อยๆที่มุมปากของสาวพร คือจั่งกำลังคิดสิเฮ็ดเรื่องที่บ่ดีอิหยังจักอย่างหนึ่ง เฮ็ดให้บักสายเกิดเสียวสันหลังขึ้นมาทันที เพราะบ้านของสาวพรมีแต่คนเล่นของทั้งนั้น บ่ว่าสิเป็นพ่อ แม่ หรือว่าแม่ใหญ่ ก็มีคนซาคนลือว่าเล่นของเล่นคุณไสย มีของขลังมากมายอยู่เฮือน ขนาดมีโจรมาลักงัวลักควาย ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า ฮอยตีนโจรย่างอ้อมคอกควายอยู่ ก็ยังบ่สามารถเอาควายไปได้ ย้อนว่าเขาเจ้ามีของปกปักรักษา สาวหญิงเป็นคนงาม น่ารักสดใส แล้วก็ออกสิซื่อๆจักหน่อย ยามได้เห็นสาวพรเข้าไปตีสนิท เพิ่นก็แฮ่งตื่นเต้นดีใจ ได้หมู่ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกคน คือจั่งว่าสองคนนี่สิคุยถืกปากถืกคอกันหลาย มีเรื่องอีหยังก็เว้าสู่กันฟังเบิด บักสายสังเกตเห็นสาวพรใส่ของส่วนตัวที่สาวหญิงเอาให้ บ่ว่าสิเป็นก้องผม กำไลแขน หรือแม้แต่ผ้าผูกผม ส่วนสาวหญิงก็เริ่มพกเครื่องรางของขลังแปลกๆ ฝ้ายผูกแขนมีบักหลอดใส่นำ เทิงคอก็ห้อยพระเครื่อง เฮ็ดให้บักสายแอบกังวลใจอยู่บ่น้อย ก็เลยหาโอกาสเว้ากับสาวพร ว่าโตกำลังสิเฮ็ดอิหยังกันแท้เดี๋ยวนี้ คำตอบที่ออกจากปากสาวพรก็คือ หญิงเพิ่นก็มีเรื่องที่อยากสิสมหวังคือคนอื่นเขานั่นล่ะ เฮาก็แค่ซอยๆกันไป มีอิหยังซอยได้ก็ได้ แต่ในน้ำเสียงนั้นมันบ่จริงใจ แฝงไปด้วยอิหยังหลายอย่างที่เฮ็ดให้บักสายคิดพ้อถึงอันตราย อย่าเฮ็ดอิหยังสาวหญิงเด้อ เฮาขอร้อง บักสายเว้าออกมาด้วยเสียงสั่นๆ ขณะเดียวกันที่สาวพรได้แต่ยิ้มหน่อยๆ แล้วก็ย่างจากไป ผ่านไปเดือนกว่าๆบักสายบ่เข้าใจว่าสาวสองคนนี้เล่นอิหยังกันอยู่ แต่ที่เบิ่งๆไปนี่ ก็คือสาวพรเริ่มเฮ็ดโตคือสาวหญิงเข้าไปเรื่อยๆคือไปเกือบทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นเข้าของเครื่องใช้ กิริยาท่าทาง วิธีมัดผม หรือแม้แต่การเปียผม ซึ่งสาวพรบ่เคยเปียมาก่อน แนมเบิ่งไกลๆคือจังเป็นฝาแฝดกันนี่ล่ะ บักสายมีลางสังหรณ์ในใจ ก็เลยพยายามสิเตือนสาวหญิง แต่สาวหญิงก็บ่เชื่อแถมยังเห็นว่าเป็นเรื่องตลกไปอีก ตอนเที่ยงมื้อนั้น ท่ามกลางสายตาของคนที่มาเลี้ยงควายหลายคน แนมไปเบิงสาวพรกับสาวหญิงอยู่เทิงเถียงนาอยู่ข้างโคกเลี้ยงควายซึ่งเป็นหม่องพักเซาห่มและกินข้าวเที่ยงกัน ซึ่งมีความสูงจนย่างลอดตารางเถียงได้อย่างสบาย แต่เบิงเบิงแล้วคือจังสองคนกำลังทะเลาะกันอยู่ ยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมา เสียงสาวหญิงกำลังฮ้องไห้คือจังคนบ้า อีกทั้งมือกระทุบตีสาวพร ก่อนที่สาวพรสิพลาดท่า แล้วก็ตกลงจากเถียงนา ท่ามกลางเสียงฮ้องของหมู่ที่ไปเลี้ยงควายนำกันบ่เว้นแม้กระทั่งบักสาย ก่อนที่สิพากันแล่นเข้าไปเบิ่งด้วยความตระหนกตกใจ ร่างของสาวพร ตกลงมากระแทกพื้นแล้วก็แน่นิ่งไป หมู่สองสามคน แล่นเข้าไปพยุงเอาร่างสาวพรขึ้นมา แล้วก็ได้ฮู้ว่าเบิดลมหายใจไปแล้ว ส่วนบักสายแล่นขึ้นไปเทิงเถียงสาวหญิงซึ่งกำลังนั่งไห้สะอึกสะอื้นอยู่นั่นโผเข้ามาจับมือบักสายไว้ แล้วก็บอกว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจอีหลีพรสิฆ่าเฮาเฮาแค่พยายามป้องกันโต บักสายพยายามควบคุมสติเอาไว้แล้วก็บอกกับสาวหญิงว่า บ่เป็นหยังดอกหมู่เห็นกันหลายคนอยู่พวกเฮาเป็นพยานให้ได้ว่าโตบ่แม่นคนผิด โตบ่ได้เจตนาสิทำลายพร สาวหญิงพยักหน้าแล้วก็เว้าขึ้นว่า ขอบใจโตเด้อสาย บักสายรู้สึกวาบขึ้นมาในหัวใจอย่างที่บ่เคยเป็นมาก่อน ทั้งๆที่คนที่แล่นขึ้นมาเทิงเถียงก็มีกันสองสามคน เป็นหยังสาวหญิงคือต้องพุ่งเข้ามาหาบักสาย ทั้งที่เพื่อนสนิทของเพิ่นก็อยู่เทิงหันคือกัน สามชั่วโมงต่อมาอยู่บ้านของสาวหญิง คนในหมู่บ้านก็มาหุ่มมาห้อมกันมากมาย ตำรวจจึงได้กันให้ออกไปไกลๆ สาวหญิงสาวซาสาวลือของหมู่บ้าน ก็ได้ย่างขึ้นรถตำรวจพร้อมกับพ่อแม่ ก่อนสิขึ้นรถ ก็ยังหันหน้ามาแนมเบิ่งหน้าบักสายด้วยสายตาประหลาด แทนที่สิตื่นกลัวในความผิดเจ้าของที่ได้พลั้งฆ่าคนตาย แต่บักสาย กลับสังเกตเห็นร่องรอยของความยินดีที่เจือจางอยู่ในหยาดน้ำตานั้น ก่อนที่ประตูรถตำรวจจะปิดลง ใจบักสายหล่นวูบลงไปอยู่โปรตีน อยากสิฮ้องออกมาดังๆด้วยเหตุผลที่มันเข้าใจเพียงผู้เดียว ทันทีที่ได้เห็นสาวหญิง ยกมือขึ้นลูบหน้าผากบริเวณเดียวกันที่สาวพรเคยลูบแผลเป็นของเพิ่น